สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำก๋วยจั๊บญวณค่ะ เนื่องจากอากาศหนาวนะคะ ตอนนี้เราก็ต้มน้ำแล้วนะคะ เราไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนะคะ เราก็จะใส่ซี่โครงหมูลงไปค่ะ ใส่ลงไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่รากผักชี พริกไทยเม็ดเอาไปบุนิดนึงนะคะ แล้วก็กระเทียมจีนค่ะ ก็เอาไปบุเหมือนกันค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ เลือดนะคะ แล้วก็ไขมันจากซี่โครงหมูนะคะ เขาก็ออกมาเยอะแล้วนะคะ เราก็จะช้อนทิ้งไปค่ะ น้ำซุปของเราจะได้ใสนะคะ หลังจากที่น้ำซุปเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่หัวไชเท้าลงไปค่ะ แล้วก็เห็ดหอมนะคะ นำไปแช่น้ำแล้วก็หั่นค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ปิดฝานะคะ ตุ๋นเขานะคะ ประมาณ 1 ชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ แล้วแต่ชอบให้เขานิ่มหรือไม่นิ่มนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็ต้มกระดูกหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะย้ายเขานะคะ มาอีกเตาหนึ่งค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาทำก๋วยจั๊บญวณกันนะคะสำหรับก๋วยจั๊บญวณนะคะ เราจะใช้หม้อเล็กนะคะ เราจะทำทีละชามค่ะ เริ่มจากเราจะตักน้ำซุปที่เราต้มกระดูกหมูเอาไว้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่หมูยอค่ะ ใครจะใส่หมูสับก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ใส่ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ผักนะคะ เป็นกะหล่ำปลีค่ะ หั่นเป็นเส้นๆนะคะ แล้วก็ใส่เส้นค่ะ เส้นนี้ใครจะนำไปแช่น้ำก่อนก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบให้เขาเหนียวเหนียวค่ะ แต่ว่าเราชอบให้เขาข้นๆนะคะ เราก็เลยไม่ได้เอาไปแช่น้ำก่อนนะคะ การแช่น้ำนะคะ ก็แช่แค่ประมาณ10วินาทีพอค่ะ เดี๋ยวขอใส่น้ำหน่อยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะใส่เป็นไข่ตอกลงไปนะคะ พอใส่ไข่ตอกเสร็จนะคะ หา ฝามาปิดนะคะ พอไข่สุกแล้วนะคะ เราก็ปิดเตาได้ค่ะ อันนี้เราเอาเส้นมาโปะไข่ไว้นะคะ ไข่จะได้สุกเร็วๆค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ เทใส่ชามได้เลยค่ะ ไข่แดงแตกนะคะ เดี๋ยวขอจัดก่อนค่ะ โอเค จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ วันนี้เรามีใส่หัวไชเท้าด้วยนะคะ เราก็จะใส่หัวไชเท้าค่ะ แล้วก็ กระดูกหมูค่ะ ซี่โครงหมูนะคะ แล้วก็จะเป็น ต้นหอมผักชีค่ะ หอมเจียวค่ะ ค่ะ แค่นี้นะคะ ก๋วยจั๊บญวณของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เรา เวลาทานนะคะ สำหรับ บ้านเรานะคะ จะสุขภาพค่ะ ก็คือ จะบีบ จะใส่มะนาวนะคะ แทนน้ำส้มสายชูค่ะ แล้วก็ใส่พริกนะคะ ถ้า น้ำแกงจืดเกินไปก็ใส่น้ำปลา แล้วก็เติมน้ำตาลได้ค่ะ ค่ะ สำหรับก๋วยจั๊บญวณวันนี้นะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ